สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นนะคะ ก่อนอื่นอยากให้นักเรียนลองพิจารณาสถานการณ์ปัญหาต่อไปนี้นะคะ ในการเข้าแถวของเด็กชาย A เด็กชาย B และเด็กชาย C นะคะ โดยเรียงจากหัวแถวคือเด็กชาย A เด็กชาย B และเด็กชาย C กับการเข้าแถวโดยหัวแถวคือเด็กชาย B เด็กชาย C และเด็กชาย A เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ การเข้าแถวในลักษณะแรกนะคะ ก็จะมี A เป็นหัวแถวนะคะ ตามด้วย B และตามด้วย C อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็คือการเข้าแถวโดย B เป็นหัวแถวตามด้วย C และตามด้วย A ถามว่าการเข้าแถวทั้ง2รูปแบบนี้เหมือนหรือแตกต่างกัน แน่นอนค่ะ มันแตกต่างกัน เพราะว่าการเข้าแถวในรูปแบบแรกนะคะ A เป็นหัวแถว อีกรูปแบบหนึ่งคือ B เป็นหัวแถวนะคะ ลองดูค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าครูกำหนดให้ A เป็นหัวแถวนะคะ ตามด้วย B และตามด้วย C กับอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ คือการที่เราให้ A เป็นหัวแถว ตามด้วย C และตามด้วย B ครูถามว่าการเข้าแถวทั้ง2รูปแบบนี้เหมือนหรือแตกต่างกัน แน่นอนค่ะ มันแตกต่างกันนะคะ ถึงแม้ว่า จะมี A เป็นหัวแถวเหมือนกัน แต่ว่าสมาชิกคนที่2หรือคนถัดไป ตรงนี้คือ B แต่นี้คือ C มันแตกต่างกันค่ะ เพราะว่าในการเข้าแถวในลักษณะนี้นะคะ เราจะยึดลำดับที่เป็นสำคัญนะคะ คราวนี้ค่ะ ถ้าเกิดครูตั้งคำถามถามนักเรียนต่อไปนะคะ ถ้าเกิดครูถามว่า ถ้านักเรียน3คนนี้ยืนเข้าแถว จะมีวิธีในการยืนเข้าแถวได้ทั้งหมดกี่วิธีนะคะ ถ้าเกิดให้นักเรียนเห็นภาพที่ชัดเจนนะคะ ครูก็จะใช้วิธีการเขียนอธิบาย ให้นักเรียนได้สังเกตนะคะ ถ้าเด็กนักเรียนทั้ง3คนคือเด็กชาย A เด็กชาย B และเด็กชาย C ยืนเข้าแถวจะมีวิธีการยืนเข้าแถวได้กี่วิธีนะคะ ก็อันดับแรกเนาะก็จะให้ A เป็นหัวแถวก่อน ตามด้วย B และตามด้วย C อีกรูปแบบหนึ่งถัดมานะคะ ก็จะให้ A เป็นหัวแถวเช่นเดิม แต่ B กับ C จะสลับที่กันนะคะ ก็จะกลายเป็น A C และ B นอกนั้นก็คือ A ไม่สามารถยืนเป็นหัวแถวได้แล้ว ต่อไปค่ะ ครูจะให้ B เป็นหัวแถวนะคะ ตามด้วย A และ C วิธีต่อไปนะคะ ก็จะให้ B เป็นหัวแถวเช่นเดิม แต่ C กับ A จะสลับที่กันนะคะ ต่อไปค่ะ จะให้ C เป็นหัวแถวนะคะ ตามด้วย A และ B จากนั้นให้ C เป็นหัวแถวเช่นเดิมนะคะ แต่สลับที่ระหว่าง B กับ A นะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีวิธีในการยืนเข้าแถวได้ทั้งหมด 6 วิธีด้วยกันนะคะ แต่วิธีการเขียนอธิบายแบบนี้ให้เห็นรายละเอียดนะคะ มันเหมาะสำหรับในกรณีที่เราจะเรียง สิ่งของหรือการจัดนักเรียนเข้าแถวเนี้ยเหมาะสำหรับ จำนวนในปริมาณน้อยๆนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นจำนวนปริมาณมากๆ อย่างเช่นมีเด็ก 20 คนครูอยากรู้ว่าจะมี จำนวนวิธีในการจัดนักเรียนยืนเข้าแถวได้ทั้งหมดกี่วิธี 20 คนแบบนี้แล้วเรามาเขียนอธิบายคือมันค่อนข้างที่จะเสียเวลาและมีโอกาสที่จะผิดพลาดแน่นอนนะคะ คราวนี้แล้วถ้าเราไม่เขียนอธิบายแบบนี้เราจะมีวิธีใดในการแก้ปัญหาบ้าง ก็คือมีแน่นอนค่ะเราสามารถใช้ความรู้ในเรื่องหลักการคูณมาใช้ในการแก้ปัญหาได้นะคะอย่างเช่นมาดูกันค่ะมีเด็กอยู่3คนใช่ไหมคะมันก็จะต้องมีตำแหน่งของการเข้าแถวอยู่3ตำแหน่งด้วยกันนะคะโดย ตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งของหัวแถว ถัดมาคือสมาชิกคนที่2นะคะแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายเลยก็คือท้ายแถวนะคะ โดยที่ เรามาดูที่หัวแถวก่อนสำหรับกรณีหัวแถวนะคะ A สามารถเป็นหัวแถวได้ B ก็สามารถเป็นหัวแถวได้และ C ก็สามารถเป็นหัวแถวได้เด็กทั้ง3คนสามารถเป็นหัวแถวได้มันก็หมายถึง3วิธีด้วยกันค่ะ คราวนี้มาดูกันนะคะ มีเด็กอยู่3คนใช่ไหมคะ ถ้าคนหนึ่งถูกจัดไปเป็นหัวแถวแล้วก็จะเหลือเด็กอยู่2คนเพราะฉะนั้นเด็ก2คนเนี้ยคนใดก็ได้นะคะที่จะต้องเป็นสมาชิกคนที่2เพราะฉะนั้นมันก็คือ2วิธีด้วยกันนะคะคราวนี้เมื่อเราจัดเด็กเป็นหัวแถวแล้วจัดเด็กเป็นสมาชิกคนที่2แล้วต่อไปมันก็จะมีเด็กที่เหลือต้องเป็นเด็กที่ต้องไปยืนท้ายแถวอยู่1คนด้วยกันจริงไหมคะ จากนั้นค่ะนักเรียนจะเห็นว่าเป็นการทำงานที่มันต่อเนื่องกันใช่ไหมคะ เราก็จะใช้เรื่องหลักการคูณเข้ามาแก้ปัญหาโดยการนำนี่ค่ะ3เนาะคูณด้วย2และคูณด้วย1นะคะซึ่งมีค่าเท่ากับ6วิธีด้วยกันจึงสรุปได้นะคะว่าจะสามารถจัดนักเรียนยืนเข้าแถวได้ทั้งหมด6วิธีสังเกตที่คำตอบค่ะ เป็นไงคะคำตอบเท่ากันใช่ไหมคะดังนั้นวิธีที่มันเหมาะกับจำนวนนักเรียนที่น้อยๆและมากๆที่สามารถใช้ในการแก้ปัญหาได้ก็คือในเรื่องของหลักการคูณนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนมาดูสถานการณ์ปัญหาต่อไปนะคะโจทย์บอกว่านำปากกาที่แตกต่างกันสีด้ามนะคะมาวางเรียงเป็นแนวเส้นตรงสามารถวางเรียงกันได้ทั้งหมดกี่วิธี ปากกาสีด้ามนะคะมาวางเรียง เป็นแนวเส้นตรงเนาะจะได้ทั้งหมดกี่วิธีซึ่งปากกาทั้งสีด้ามเรานำมาวางเรียงหมดครบทุกด้ามนะคะ อาจจะมีวิธีการเรียงกี่วิธีถ้าเกิดเราใช้วิธีการเขียนอธิบายใช่ไหมคะอาจจะเป็นนี่ค่ะครูกำหนดเป็นสีเหลือง สีฟ้าสีเขียวสีชมพูใช่ไหมคะ ถ้าเกิดครูใช้ในกรณีที่ครูให้สีเหลือง เป็น แท่งที่1ก่อน มันก็จะมีแบบวิธีการคิดเนาะเหลืองฟ้าเขียวชมพูเหลืองฟ้าชมพูเขียว เหลืองเขียวฟ้าชมพูเหลืองเขียวชมพูฟ้าคือ ที่ครูอธิบายนี่คือมันยังไม่หมดนะคะสำหรับกรณีที่เหลือง เป็นแท่งที่1เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะมันจะมีวิธีในการเขียนอธิบายซึ่งเยอะแล้วก็เสียเวลามากนะคะดังนั้นเราจะใช้ความรู้ในเรื่องหลักการคูณเข้ามาแก้ปัญหาดีกว่าค่ะ มาดูวิธีในการแก้ปัญหานะคะ เนื่องจากมีปัญหาที่แตกต่างกัน4แท่งนะคะนำมาวางเรียงเป็นแนวเส้นตรงนะคะ ก็จะมีตำแหน่งของปากกาเนาะ มีตำแหน่งของปากกาแท่งที่1นะคะ ตำแหน่งของปากกาแท่งที่2 ตำแหน่งของปากกาแท่งที่3 และตำแหน่งของปากกาแท่งที่4นะคะ ดังนั้นเนื่องจากมันมีปากกาอยู่4แท่ง จึงมีการดำเนินการตามขั้นตอนทั้งหมด4ขั้นตอนด้วยกันนะคะ คราวนี้เราลองมาดูกันค่ะ เนื่องจากเรามีปากกาอยู่4แท่งนะคะ ครูขอวาดในลักษณะนี้แทนด้วยปากกาแล้วกันเนาะ มีปากกาอยู่4แท่งด้วยกัน ซึ่งอันดับแรกเราต้องนำปากกานี้ไปวางในตำแหน่งของปากกาแท่งที่1นะคะ สีแท่งเนี้ย คือสีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีชมพูเนี้ยเราสามารถนำไปวางตรงตำแหน่งของปากกาแท่งที่1ได้หมดเลย ทั้ง4แท่ง แท่งใดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสามารถเลือกวางปากกาในตำแหน่งแท่งที่1ได้ทั้งหมด4แท่ง นั่นก็หมายถึง4วิธีนั่นเองนะคะ คราวนี้มาดูค่ะ ปากกา4แท่งเนาะ เลือกวางในตำแหน่งของปากกาแท่งที่1ไปแล้ว มันก็จะเหลือปากกาอยู่3แท่งด้วยกันนะคะ ดังนั้นในตำแหน่งของปากกาแท่งที่2เนี่ย เราสามารถนำปากกาที่เหลืออยู่3แท่งไปวางได้ทั้ง3แท่งเลย แท่งใดก็ได้นะคะ ดังนั้นก็คือสามารถเลือกวางปากกาได้3แท่งก็คือ3วิธีค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อเรานำปากกาเนี่ยไปวางในตำแหน่งของปากกาแท่งที่2ไปแล้ว แท่งใดก็ได้ใช่ไหมคะ ก็จะเหลือปากกาอยู่2แท่งด้วยกัน อีปากกา2แท่งนี้เราก็จะนำไปวางตรงตำแหน่งของปากกาแท่งที่3นะคะ โดยเอาแท่งใดก็ไปวางก็ได้นะคะ ดังนั้นจึงสามารถเลือกวางปากกาได้2แท่งก็คือ2วิธีค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อเรานำตำแหน่งนำปากกาเนี้ยไปวางในตำแหน่งของปากกาแท่งที่3และแท่งไหนก็ได้เนาะ เราวางไปแล้ว มันก็จะเหลือปากกาอยู่1แท่งที่ต้องไปวางในตำแหน่งของปากกาแท่งที่4 เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงตำแหน่งของปากกาแท่งที่4นะคะ สามารถเลือกวางปากกาได้เพียง1แท่งก็คือ1วิธีเท่านั้นนะคะ เมื่อวางไปก็ ครบเรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะสังเกตว่าเป็นการทำงานที่ต่อเนื่องกันเนาะ เราก็จะใช้หลักการคูณนะคะ โดยนำวิธีของแต่ละขั้นตอนมาคูณกันนะคะ ก็จะได้เป็น4เนาะ คูณด้วย3 คูณด้วย2 และคูณด้วย1นะคะ ซึ่ง4คูณด้วย3มีค่าเท่ากับ12เนาะ 12คูณด้วย2คือ24 และ24คูณ1ก็คือ24วิธีนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ลองมาดูสถานการณ์ปัญหาถัดไปนะคะ โจทย์บอกว่ามีหนังสือแตกต่างกัน5เล่มนะคะ ต้องการนำมาวางเรียงบนชั้น สามารถวางเรียงได้ทั้งหมดกี่วิธี ก็คือมันมีอยู่5เล่ม นำมาวางเรียงใหม่ทั้งหมด เรียงหมดครบ5เล่มเลย จะวางได้ทั้งหมดกี่วิธี เรามาดูค่ะแนวทางแก้ไข นะคะเราก็ ใช้หลักการเช่นเดิมคือเลยนะคะคือหลักการคูณนั่นเองนะคะมีตำแหน่งของการวางหนังสือ5เล่มใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนี่คือตำแหน่งเล่มที่1ตำแหน่งเล่มที่2ตำแหน่งเล่มที่3ตำแหน่งเล่มที่4และตำแหน่งเล่มที่5นะคะจากนั้นครูใช้วิธีการวาดเป็นในลักษณะนี้แทนหนังสือแล้วกันนะคะมีอยู่5เล่ม ดังนั้นในการนำหนังสือมาวางเรียงบนชั้นเนี่ยจะต้องแบ่งออกเป็น5ขั้นตอนด้วยกันนะคะ คราวนี้มาดูกันค่ะขั้นตอนที่1ก็จะเป็นการวางหนังสือเล่มที่1ขั้นตอนที่2เป็นการวางหนังสือเล่มที่2ขั้นตอนที่3วางหนังสือเล่มที่3ขั้นตอนที่4วางหนังสือเล่มที่4ขั้นตอนที่5วางหนังสือเล่มที่5นะคะ ก็คือเป็นตำแหน่งของมันนั่นเองคราวนี้เรามาดูกันค่ะสำหรับตำแหน่งของหนังสือเล่มที่1นะคะ เนื่องจากเรามีหนังสืออยู่5เล่มด้วยกันเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่1เราก็สามารถเลือกวางได้ทั้ง5เล่มเลยแต่ว่าเล่มใดก็ได้นะคะใน5เล่มเพราะฉะนั้น5เล่มนี้มันก็หมายถึง5วิธีด้วยกันนะคะจากนั้นเมื่อเราวางไปและเล่มหนึ่งมันจะเหลือหนังสืออยู่4เล่มนะคะ4เล่มนี้เราก็ไปวางในตำแหน่งที่2เล่มใดก็ได้เพราะฉะนั้น ไอ้4เล่มเนี้ยมันก็คือ4วิธีนั่นเองนะคะเมื่อเราวางไปแล้วมันก็จะเหลือหนังสืออยู่3เล่มด้วยกันดังนั้นไอ้3เล่มเนี้ยเราจะไปวางในตำแหน่งที่3ได้3เล่มเล่มใดก็ได้นั่นก็หมายถึง3วิธีด้วยกันค่ะ เมื่อเราวางไปแล้วเนาะมันก็จะเหลือหนังสืออยู่2เล่มด้วยกันนะคะ2เล่มนี้ก็ไปวางในตำแหน่งที่4เล่มใดก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นสามารถเลือกวางหนังสือได้2เล่มก็คือ2วิธีนะคะเมื่อเราวางลงไปในตำแหน่งที่4แล้วมันก็จะเหลือหนังสืออยู่1เล่มซึ่งอีก1เล่มนี้มันก็คือตำแหน่งของหนังสือในตำแหน่งเล่มที่5นั่นเองนะคะก็คือ1เล่ม1วิธีด้วยกันเมื่อวางครบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หนังสือก็จะวางได้เรียบร้อยครบทุกอันนะคะจากนั้นสังเกตค่ะว่ามันเป็นการดำเนินการที่ต่อเนื่องกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะนำวิธีของแต่ละขั้นตอนมาคูณกันก็จะได้เป็น5นะคะคูณด้วย4คูณด้วย3คูณด้วย2และคูณด้วย1นะคะซึ่ง5คูณด้วย4มีค่าเท่ากับ20ใช่ไหมคะ20คูณด้วย3มีค่าเท่ากับ60 60คูณด้วย2คือ120และ120คูณด้วย1ก็คือ120วิธีนั่นเองนะคะ คราวนี้จากการที่ครูให้นักเรียนสังเกตสถานการณ์ปัญหา2ปัญหาดังกล่าวนะคะลองมาดูค่ะ ปัญหาที่1ก่อนนะคะสำหรับปัญหาที่1เนาะมันคือมีปากกา4แท่งและนำมาเรียงใหม่ทั้งหมด4แท่งเลยนะคะมี4เรียง4วิธีการคิดนะคะจะเห็นว่ามันเป็นการที่เรานำจำนวนเต็มบวกเนาะโดยเริ่มตั้งแต่1ไปจนถึง4มาคูณกัน นะคะ ถัดไปค่ะสถานการณ์ปัญหาที่2นะคะคือเรามีหนังสือ5เล่มมาวางเรียงใหม่หมดเลยทั้ง5เล่มนะคะวิธีการคิดเนาะก็จะเห็นว่ามันเป็นจำนวนเต็มบวกเนาะโดยเริ่มตั้งแต่1นะคะคูณไปจนถึง5นะคะซึ่งในลักษณะของปัญหาทั้ง2ปัญหาเนี้ยในการที่เรานำจำนวนเต็มบวกตั้งแต่1เนี่ยคูณไปเรื่อยๆจนถึงจำนวนที่เราต้องการอ่ะมันเกี่ยวข้องกับความรู้ในเรื่อง factorial นะคะคราวนี้เรามาดูกันก่อนค่ะว่า factorial คืออะไร factorial นะคะสำหรับ factorial n เป็นการคูณของจำนวนเต็มบวกนะคะตั้งแต่ 1 ถึง n เลยนะคะโดยใช้สัญลักษณ์แทนด้วย n และคูณด้วยเหมือนตัว i กับหัวใช่ไหมคะสัญลักษณ์ i กับหัวแบบนี้เราเรียกมันว่า factorial ดังนั้นเราจะอ่านมันว่า n fact นะคะ สรุปอีกทีนึง n fact นะคะเป็นการคูณกันของจำนวนเต็มบวกนะคะตั้งแต่ 1 ถึง n เลยก็จะเป็น1คูณด้วย2คูณด้วย3คูณด้วย4คูณไปเรื่อยๆจนถึง n ลบ1และคูณ n นั่นเองนะคะตัวอย่างเช่น1 fact 1 fact ก็คือ1ใช่ไหมคะเพราะ1คูณก็คือ1นั่นเอง2 fact ก็คือ1คูณด้วย2ซึ่ง1คูณด้วย2มีค่าเท่ากับ2 3 fact ก็คือ1คูณด้วย2และคูณด้วย3นะคะจะเห็นว่า1คูณด้วย2มีค่าเท่ากับ2 2คูณด้วย3มีค่าเท่ากับ6นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนนะคะหาผลลัพธ์ของ4 fact จนถึง9 fact นะคะเพื่อตรวจสอบความเข้าใจว่านักเรียนเข้าใจความหมายของ factorial มากน้อยเพียงใดนะคะ คราวนี้มาดูกันค่ะ4 fact นะคะความหมายของมันก็คือ1คูณด้วย2คูณด้วย3คูณด้วย4นะคะซึ่ง1คูณด้วย2คูณด้วย3ตรงนี้มันมีค่าเท่ากับ6อยู่แล้วใช่ไหมคะมันก็หมายถึง6คูณด้วย4มีค่าเท่ากับ24นั่นเอง ต่อไปค่ะเรามาดู5 fact นะคะสำหรับ5 fact ความหมายของมันก็คือ1คูณด้วย2คูณด้วย3คูณด้วย4คูณด้วย5เพราะฉะนั้นมันก็หมายถึง4 fact คูณด้วย5นั่นเองก็คือเราใช้วิธีการนำ24คูณด้วย5เลยก็คือ120นะคะแต่ถ้าใครไม่แน่ใจหนูจะเริ่มเอาตั้งแต่1คูณด้วย2เป็น2 2คูณด้วย3เป็น6 6คูณด้วย4เป็น4 6คูณด้วย4เป็น24 24คูณด้วย5เป็น120แบบนี้ก็ได้นะคะ จะคิดแบบรวดเร็วหรือคิดแบบ ให้มันมั่นใจก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะคะคราวนี้6 fact ค่ะความหมายของมันคือ1คูณด้วย2คูณด้วย3นะคะคูณด้วย4คูณด้วย5และก็คูณด้วย6นะคะมันก็หมายถึง120เนาะจาก5 fact นั้นน่ะคูณด้วย6ซึ่งมีค่าเท่ากับ720นั่นเองนะคะต่อไปค่ะ7 fact นะคะความหมายของมันคือ1คูณด้วย2คูณด้วย3คูณด้วย4คูณด้วย5คูณด้วย6และคูณด้วย7นะคะซึ่งมีค่าเท่ากับ 5,040 นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ8 fact ความหมายของมันก็คือ1คูณด้วย2คูณด้วย3คูณด้วย4คูณด้วย5คูณด้วย6คูณด้วย7และคูณด้วย8เพราะฉะนั้น8 fact นะคะ ผลลัพธ์ของมันก็คือ 40,320 นั่นเองนะคะต่อไปดูความหมายของ9 fact ค่ะมันหมายถึง1คูณด้วย2คูณด้วย3คูณด้วย4คูณด้วย5คูณด้วย6คูณด้วย7คูณด้วย8และคูณด้วย9ซึ่งมีค่าเท่ากับ 300,000 นะคะ 62,880 นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นณตอนนี้นักเรียนเข้าใจความหมายของ factorial แล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่น4 fact นะคะถ้านักเรียนไม่เขียนในลักษณะของ1คูณด้วย2คูณด้วย3คูณด้วย4แต่เขียนเป็นแบบนี้ได้ไหม4คูณด้วย3คูณด้วย2คูณด้วย1ได้แน่นอนค่ะเพราะว่าการคูณมีสมบัติการสลับที่ใช่ไหมคะจะเขียนเรียงจากมากไปหาน้อยก็คือจากจำนวน n ไปหา1หรือ1ไปหา n คูณกันก็ได้นะคะ คราวนี้ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปนะคะถึงสถานการณ์ปัญหา2ข้อของเรานะคะย้อนกลับมาค่ะ นี่เลย จากปัญหาที่1มีปากกาอยู่4ด้ามนะคะนำมาวางเรียงเป็นแนวเส้นตรงสามารถวางเรียงกันได้ทั้งหมดกี่วิธีแนวความคิดเราจะใช้เรื่อง factorial มาแก้ปัญหาและถ้าเรามี4มาวางใหม่เป็น4มาวางแบบในรูปแบบใหม่เป็นแนวเส้นตรงนะคะมี4นำมาจัดเรียงใหม่เป็น4ในแนวเส้นตรงเพราะฉะนั้นวิธีการคิดหนูสามารถคิดแบบนี้ได้เลยลัดเลยนะคะ ก็คือสามารถคิดได้จาก4 fact ซึ่ง4 fact มีค่าเท่ากับ1คูณ2คูณ3คูณ4มีค่าเท่ากับ24นั่นเองเห็นไหมคะสะดวกกว่าวิธีการเขียนอธิบาย นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือมี4จัดเรียงในแนวเส้นตรงใหม่ทั้งหมดเลยก็คือ4 fact หรือสถานการณ์ปัญหาที่2นะคะดูแบบนี้เลยค่ะมีหนังสืออยู่5เล่มนำมาวางเรียงบนชั้นเวลานำมาเรียงบนชั้นคือการวางเรียงในแนวเส้นตรงใช่ไหมคะมี5เรียงใหม่5วิธีการคิดเลย5 fact ค่ะ5 fact เกิดจากหรือความหมายของมันก็คือ1คูณ2คูณ3คูณ4คูณ5เพราะฉะนั้น1คูณด้วย2คูณด้วย3คูณด้วย4และคูณด้วย5มีค่าเท่ากับอะไรคะ มีค่าเท่ากับ120วิธีเห็นไหมคะ วิธีมันสั้นลงตั้งเยอะโดยไม่ต้องเขียนอธิบายเห็นไหมคะคำตอบคือ120เท่ากันคราวนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะคะครูก็จะให้นักเรียนลองดูจากตัวอย่างนะคะตัวอย่างเขาบอกว่า ครูต้องการวางกระถางต้นไม้นะคะบริเวณทางเดินเป็นแนวเส้นตรงนะคะจำนวน6กระถางครูจะมีวิธีในการจัดวางกระถางทั้งหมดกี่วิธี มี6กระถางนำมาวางเรียงใหม่เป็นแนวเส้นตรงวางเรียงใหม่หมดนะคะครูจะมีวิธีจัดเรียงกระถางหรือจัดวางกระถางทั้งหมดกี่วิธีง่ายๆเลยก็คือ6 fact ซึ่งความหมายของ6 fact ก็คือ1คูณด้วย2คูณด้วย3คูณด้วย4คูณด้วย5และคูณด้วย6นะคะซึ่งมีคำตอบเท่ากับ720วิธีเห็นไหมคะ ง่ายกว่าสะดวกกว่านะคะ ต่อไปค่ะ สำหรับตัวอย่างที่2นะคะนำตัวอักษรทั้งหมดจากคำว่า sugar นะคะ มาวางเรียงเป็นคำที่แตกต่างกันโดยไม่คำนึงถึงความหมายจะจัดได้ทั้งหมดกี่วิธี การที่นำมาเรียงใหม่โดยไม่คำนึงถึงความหมายก็อย่างเช่น ปกติเราจะอ่านเป็น sugar อ่านได้ ถ้ามาเรียงใหม่เราอาจจะเรียงแบบนี้ก็ได้ เอา R ขึ้นก่อน U A G S แบบนี้ก็ได้ เราไม่ได้คำนึงว่ามันจะหมายความว่าอะไรหรือ R G S U A มาเรียงแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งการเรียงแบบนี้คือการไม่คำนึงถึงความหมายค่ะ แล้วมีวิธีคิดยังไงล่ะ เราก็มาดู มีตัวอักษรทั้งหมด 5 ตัว เอา 5 ตัวนี้มาเรียงใหม่ มี 5 เรียงใหม่ 5 เพราะฉะนั้นวิธีการคิดก็คือ 5 fact นั่นเอง มี 5นำมาวางเรียงใหม่ 5 เพราะฉะนั้นมันก็คือ 5 fact นะคะ เพราะฉะนั้นมาดูค่ะ 5 fact ความหมายของมันก็คือ 1 คูณด้วย 2 คูณด้วย 3 คูณด้วย 4 และคูณด้วย 5 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 120 วิธี เห็นไหมคะ สะดวกกว่าโดยไม่ต้องเขียนคำอธิบายด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ สำหรับตัวอย่างที่3นะคะ ตัวอย่างที่3นะคะ ลูกเสือกองหนึ่งยืนเข้าแถว 8 คน จะมีวิธีในการยืนเข้าแถวกี่วิธี โดยมีเงื่อนไขว่า A ต้องยืนติดกับ B เสมอนะคะ คราวนี้ครูขอใช้วิธีการวาดรูปเนาะ จะได้มองออกง่าย มีอยู่ 8 คนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 และ8และ 8 โดยที่ A กับ B ยืนติดกัน เพราะฉะนั้นครูจะสมมุติว่าตรงนี้คือ A และกัน ตรงนี้คือ B คือการสมมุตินะคะ A กับ B ต้องยืนติดกัน เพราะฉะนั้นครูจะมัด A กับ B ไว้ พอมัดกันปุ๊บครูจะมองว่า A กับ B คือคนคนเดียวกันนะคะ คราวนี้มาดูค่ะ ลูกเสือกองหนึ่งยืนเข้าแถวอยู่ 8 คน โดยที่ A กับ B ต้องยืนติดกันเสมอ ครูเลยมัด A กับ B รวมกัน เวลาเรานับนะคะ ว่าเราจะนับเนี่ยเรียงสับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะคะ นับเป็น 1 2 3 4 A กับ B มัดเป็นก้อนเดียวนะคะ 4 แล้วนะ 5 6 7 เพราะฉะนั้นจะมีวิธีในการยืนเข้าแถวก็คือ 7 แฟก ต่อไปค่ะ ในเมื่อเราพูดถึงกรณีของรวมๆดูภายนอกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาพูดถึงกรณีที่มัดรวมกัน เราก็ค่อยมาดูในก้อนที่เรามัดรวมกันนะคะ ในการมัดรวมกันเนี้ยอาจจะ A ก่อนแล้วค่อยตามด้วย B หรือ B ก่อนแล้วตามด้วย A ก็ได้ ซึ่ง A กับ B ตรงนี้เนี่ยตรงนี้นะคะ สามารถไปสับเปลี่ยนกันภายในก้อนที่ครูมัดได้ เวลาสับเปลี่ยนกันก็หมายถึงแบบนี้ค่ะ สมมุติครู อันนี้คือในกรณีของ A และกรณีของ B เวลาเขาไปสับเปลี่ยนกัน2คน มันก็หมายถึง2แฟกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในก้อนนี้เนี่ยค่ะ สำหรับในก้อนนี้นะคะ เรียงสับเปลี่ยนใหม่ก็หมายถึง2คนนี้สับเปลี่ยนกันภายในมันก็คือการคูณด้วย2 fac นี้นะคะ7 fac ตัวแรกมาจากมองภายนอกแบบนี้ นะคะส่วน ไอ้2 fac ตัวนี้คือการสับเปลี่ยนภายในนี้อีกทีหนึ่งนะคะคราวนี้เรามาดูผลลัพธ์กันค่ะ7 fac นะคะ7 fac ของเราเนาะมีค่าเท่ากับ 5,040 ใช่ไหมคะคูณด้วย2 fac 2 fac ของเรามีค่าเท่ากับ2นะคะเพราะฉะนั้น 5,040 นะคะคูณด้วย2ก็จะมีค่าเท่ากับ 10,080 วิธีเพราะฉะนั้นสรุปได้แล้วนะคะว่าจะมีวิธีในการยืนเข้าแถว 10,080 วิธีนั่นเองนะคะ คราวนี้ครูขอย้ำสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะในการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นถ้าสมมติว่ามีเท่าไหร่แล้วจัดเรียงทั้งหมดเพราะฉะนั้นวิธีการคิดก็คือจำนวนนั้นแล้วก็ตามด้วยแฟกนั่นเองอย่างเช่นมี10วางนำไปจัดเรียงใหม่เป็นแนวเส้นตรง10ก็คือ10แฟกนั่นเอง มี9นะคะมีสิ่งของ9อย่างนำมาวางเรียงสับเปลี่ยนใหม่ในแนวเส้นตรง ใหม่เรียงใหม่หมดเลยนะคะมี9เรียง9ก็คือ9แฟกมี8เรียงใหม่หมดในแนวเส้นตรงก็คือ8แฟกนั่นเองนะคะเว้นแต่กรณีที่เขาต้องการจัดอะไรใกล้ๆเคียงกันนะคะเราถึงเอาไอ้สิ่งที่เราต้องวางใกล้เคียงกันเนี่ยมามัดรวมกันให้มองเป็นก้อนเดียวก่อนและค่อยนำไปคูณกับผลคูณภายในก้อนนั้นอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้เนาะครูก็ขอจบเรื่องการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ